ยิ้มเยอะรอยตีนกาเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า มีคนถามหมอเข้ามาค่ะ ว่าถ้ายิ้มเยอะๆอ่ะแล้วจะดูแก่เร็วจริงหรือเปล่า ตีนกามันเยอะขึ้นจริงหรือเปล่าทำความเข้าใจแบบนี้นะคะทุกคน ดวงตาเราเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อมัดนึงค่ะ ที่เป็นวงกลมล้อมรอบดวงตาเลยค่ะ ชื่อว่า orbicularis muscle ค่ะ ซึ่งเวลาที่เรายิ้ม เวลาที่เราแสดงสีหน้าเนี่ยนะคะ หรือแม้เนี่ยเวลาหมอพูดแบบนี้นะ กล้ามเนื้อมัดเนี้ยมันหดขยายหดขยายตลอดเวลา พอกล้ามเนื้อมันหดขยายค่ะ ผิวหนังที่อยู่บนกล้ามเนื้อนั้นทั้งหลายอะค่ะ มันก็เกิดการย่น การยับ การเหี่ยวขึ้นนั่นเอง ใครที่ชอบยิ้มบ่อยๆ หรือว่าเป็นคนอารมณ์ดีหัวเราะเยอะๆค่ะ แน่นอนตีนกามาเร็วค่ะโบท็อกเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการยับยั้งการเกิดริ้วรอยนะคะ ได้ดีที่สุดเลยค่ะ เพราะมันทำหน้าที่ในการคลายกล้ามเนื้อ อาจจะหดใช่ไหมไม่ให้หดอ่ะคลาย พอคลายปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ริ้ว